เฮ้โยฮัลโหลนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมเองก็เอ่อมาอยู่ใน map เอ่อฟันดาบซามูไรนะครับ ซึ่งเอ่อผมเองก็มาทดลองเล่นนะครับ ตอนนี้ผมเองก็กำลังจะจี้จนมุน ชึบ มึงมึงมึงกล้ามึงกล้าเล่นกูไอ้ ไอ้ไอ้เชี่ยเอ้ยผมตายโอ้มันโดนมันลุมผมอ่ะดูดิทุกคน โอเคนะครับวันนี้ผมเองก็จะมาแนะนำนะครับ ก็เอ่อในเกมนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลย เอ้ยเกือบเกือบเกือบโอเคนะครับเอ่อมา มาลองหากันก่อนเลย ชิงชิงโอ้โหโอ้โห โอ้ชิ อ๋อตายตายคู่โอ้สุดยอด โอเคนะครับก็เออมาเริ่มกันเลยนะครับอืมก็มาหาสถานที่แรกกันก่อนเลยนะครับว่าคืออะไรนั่นก็คือตรงนี้นะครับก็ตรงนี้มันจะมีทางขึ้นไปข้างบนนะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีเอ่อซามูไรนะครับเอ่อเป็นรูปปั้นซามูไรนะครับถ้าคุณเข้าไปใกล้ๆคุณเองก็สามารถกด E แล้วคุณเองก็จะได้รับซามูไร ฮัชวาชิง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 อะเชียงเออแล้วก็นะครับเกมนี้นะครับถ้ากดเอ่อคลิก ถ้ากดคลิกคลิกคลิกซ้ายก็คือการฟันนะครับส่วนคลิกขวาเองก็คือบล็อกนะครับเนี่ยเนี่ยคือการบล็อกนะครับโอเคมันเองก็สำคัญมากเลยนะครับการบล็อกเนี่ยถ้าถ้า ถ้าคุณไม่ติดไอ้อะไรเนี่ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยมันมันเอาช้อนมันมันเอาช้อนมา โอ้โหผมแตกโอเคนะครับไปสถานที่ที่สองกันเลยนะครับผมเองก็จะไม่รีรออะไรแล้ว ก็ตายไปเยอะมากเลยโอเคสถานที่ที่สองคือการไปเอา เอ่อ คือการไปเอาเคียวนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิคือการไปเอาหอกนะครับหอกหรือเงี้ยวอะไรไม่รู้ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะครับนั่นก็คือจุดซากุระตรงนี้นะครับถ้าคุณเงยขึ้นไปข้างบนหรือขึ้นมาข้างบนคุณเองก็จะเจอรูปปั้นที่มันเอ่อมี ไอ้นี่นะครับหอกผมจะเรียกหอกเลยก็แล้วกันนะครับให้คุณกด E นะครับคุณเองก็จะได้รับมานะครับซึ่งอันนี้มันเองก็ โอ พี มากเลยนะครับคนเล่นเยอะ ชุบ ชุบอืมเนี่ยนะครับมันมันง่ายมากเลยนะครับ ผมจะบอกสเต็ปให้นะครับในเกมนี้นะครับถ้าคุณใช้หอกเนี่ยผมผมชำนาญผมเริ่มชำนาญไอ้นี่แล้วนะครับก็คือให้คุณเข้าไปใกล้ๆแล้วคุณเองก็กดกด กดกดไปเลย โอเคนะครับโอเคครับผมเองก็ตายเหมือนกันนะครับโอเคนะครับไปสถานที่ที่สามเลยนะครับน่าจะเป็นอาวุธอันสุดท้ายไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคขอฆ่าก่อน โอเค โอเค ไป ไปจุดที่สามกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นจุดไหนนะครับ โอเค <laughs> เก็บดาบเหรอ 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 อ่ะ เก็บดาบดิ เก็บดาบ เอาผมแตก โอ้ย กูตายอีกแล้ว กูจะไปเอาสถานที่ที่สามหน่อย โอ้ ผมตาย ผมตาย โอ้ โอเคนะครับ ก็ เออ ถ้าคุณมาเกิดตรงนี้นะครับ คุณเองก็ให้เดินมาทางด้านนี้เลยนะครับ คุณเองก็จะเจอ เออ บ่อน้ำพุตรงนั้น ซึ่งผมไปไม่ถึงนะครับ เอ พี เอส ผม สามสิบ เอ่อ frame rate ก็เยอะอยู่ โอเคนะครับ เออ ก็หาทางไปเลยนะครับ ก็ไม่รีรออะไรแล้ว ทำไมคนมันเยอะวะ โอเคนะครับ คุณเองก็จะเจอ เอ่อ บ่อ บ่อลาวานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ มันจะมีรูปปั้นอยู่ตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นทางไปเอา หอก มันจะเป็นทางไปเอาอะไร เอ่อ ไม้เบสบอล อ่า ใช่นะครับ ก็ทำการเอามาเลย ซึ่งมันก็คืออะไรไม่รู้ คา คาบา คาบาโบ ผมเองอ่านไม่ออก ถ้า ถ้าใครที่อ่านออกก็ขอ ขอให้คุณ อ่า ดีใจด้วยนะครับ คุณอ่านออกนะครับ ผมอ่านไม่ออก โอเคนะครับ ก็เป็นสามจุดที่ผมรู้นะครับ ถ้ามีจุดไหนที่ผมพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เอ่อ โอเค โอเค นี่นะครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ คือการเข้าชาร์จนะครับ ดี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  โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบโดนตาถั่ว เกือบโดนตาถั่ว เอ้ย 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 ผม ผม ผมตาย ก็มาดิ เออ ตายไป กูอ้อมหลังไอสัตว์ โอเค ก็ เออ ตรงนี้มัน มันไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นสถานที่ตรงนี้นะครับ มันไม่ให้เข้าไป เออ ส่วนอีกจุดหนึ่งผมเองก็ไม่ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมเองก็ยังสำรวจไม่ค่อยหมดนะครับ อืม ใช่แล้วละ ผมเองก็สำรวจไม่หมดนะครับ เทเลยมา เลยมาลองเล่นก่อนนะครับ โอเค ก็มา เอ่อ หา ที่มันมีไอ้นั่นกันเถอะ หรือว่าไม่มีอุปกรณ์ละ โอเค ก็ไม่เป็นไร อืม โอเค คิดจะเหลี่ยมเหรอ คิดจะเหลี่ยมเหรอ คิดจะ คิด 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 คิดจะเหลี่ยมเหรอ เอาคิดจะเหลี่ยม เอาผมแตกแทน โอเคนะครับ การเกมนี้มันเองก็สนุกนะครับ ฝึกการใช้สมาธิ แล้วก็ เออ ผม ผมลืมบอกอีกอย่างนะครับ ถ้าคุณกด คิว นะครับ มันเองก็จะเป็น โอเค โอเค ผมผมกดไม่ทันนะครับ เอฟ พี เอส มัน drop มากเลย โอเคนะครับ ก็เอ่อมันเองก็มีเพียงแค่เท่านี้เดี๋ยวว่าก็มาเล่นกันหน่อยนะครับ เพื่อความสนุกครับให้เพื่อให้คลิปมันยาวสักนิดหนึ่งหรือไม่ก็ไม่ยาวเลยกล้าดีโอ้กล้าดียังไงมามาเดี๋ยวผมต้องไปเอาเงาหรือว่าหอกมาแล้ว เออผมอยากรู้นี่ what what is เขาไปเอาไอ้นี่มาจากไหนวะ ผมเองก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าเขาไปเอาซ่อมมาจากไหนนะครับ โอ้ไอ้นี่มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเก่งมันเหลี่ยมซิกดีดีดี โอเค โอ้ไอ้เหี้ยฟันผี โอ้ไอเด็กเปรต โอเคผมอยู่ top เท่าไหร่โอ้โหก็อยู่ top ล่างๆเลย โอเคก็ไปหา เออเงาหรือเงี้ยวไม่รู้ดีช่างหัวมันแต่ผมอยากรู้มากเลยเขาเอาซ่อมมาจากไหนกัน อ่าหาก่อนหาก่อนหาก่อนแบบนี้มันเองก็ไม่ค่อยมีอะไรใหญ่ๆนะแต่ก็ต้องขอหาดูก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้เป็น what is some what is a sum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  fake fake cello fake cello zero มึงอย่ามาฟันผีอีกที โอเคก็ไปไปดูก่อนนะครับว่าอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้อีกจุดนึงอยู่ด้านบนไหมว่า ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสปอนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระฆังทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกัน โอเคก็อย่าโดดพลาดนะครับ ตรงนี้จะตาย เออผมหาผมหาอีกจุดนึงไม่พบจริงๆด้วย ไม่รู้อยู่ไหนสิเออ ก็ช่างมันเถอะถ้าใครที่รู้หรือข้อมูลมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ขอขอด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้มา เอ่อเอ่อเขียนไว้ใต้คลิปว่ามันมันอยู่จุดตรงไหนนะครับ โอเคนะครับสำหรับในเอ่อคลิปนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ มาหนึ่งหนึ่งไอ้นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง มาลองหนึ่งหนึ่งก่อน ไอ้สัตว์ โอ้กดไม่ทัน กดไม่ทันตายซะแล้ว เอ้าผมเอ้าอะไรเนี่ยบั๊กอีกแล้วเหรอ frame rate กูเหี้ยมากเลย ช่วงนี้ผมเน็ตบูดนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ บ๊ายบาย ขอฆ่าอีกตัว มึงมานี่ มึง มึง มึงมานี่ก่อน มานี่ก่อน เดี๋ยวกู กูจะปิดคลิป มานี่ มานี่ โอเคก็ตายไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย